เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel กับรายการจัดอันดับ Story และวันนี้ผมก็มี story ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยกับ story ที่มีชื่อว่า บุชเบบี้ สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก ในปัจจุบันนี้สัตว์เลี้ยงแนว เอ็กซ์โซติก ถือว่าเป็นที่นิยมในประเทศไทยของเรามาก และหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมในเวลานี้ก็คงหนีไม่พ้นเจ้า บุชเบบี้ ด้วยความน่ารักและขี้เล่นของมัน บวกกับลักษณะท่าทางที่มีเสน่ห์จึงทำให้ใครหลายๆคนที่เคยสัมผัสหลงใหลกันไปตามๆกัน และวันนี้ทางช่องจัดอันดับ Channel ของเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้า บุชเบบี้ กัน ถ้าคุณพร้อมแล้วไปกันเลย บุชเบบี้ นะครับถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกหากินในเวลากลางคืนมีลำตัวขนาดเล็กเท่ากับกระต่าย และหนึ่งในความพิเศษของมันก็คือมือที่มีลักษณะคล้ายกันกับมนุษย์ทำให้พวกมันสามารถที่จะกระโดดและจับกิ่งไม้สูงบนต้นไม้ได้ และส่วนใหญ่เจ้าบุชเบบี้นั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่มีนิสัยค่อนข้างอ่อนโยน นอกจากนี้มันยังมีอายุขัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ปี และต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้บุชเบบี้นั้นมีมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ แต่บุชเบบี้ที่กำลังนิยมเลี้ยงกันในประเทศของเรานะครับผมก็คือสายพันธุ์กาลาโกโมโฮลิหนึ่งในสายพันธุ์จากแอฟริกาใต้ ซึ่งต้นกำเนิดของเขาอาศัยอยู่ในป่ากึ่งแห้งแล้งในทุ่งหญ้าสวรรณาและโดยธรรมชาติแล้วเจ้าบุชเบบี้พวกนี้จะกินยางไม้จากต้นอาคาเซียเป็นอาหารหลัก และลักษณะเด่นของ babybush ชนิดนี้นั่นก็คือ มีหูขนาดใหญ่ มีดวงตาเป็นสีส้มกลมขนาดใหญ่ ขนหนานุ่ม หัวกลมหน้าสั้น ขาหลังสามารถยืดยาวได้ และเมื่อมันโตเต็มที่แล้วก็จะไม่มีกลิ่นตัว หรือถ้าหากว่ามีก็จะน้อยมากๆ และหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ไว้ก็คือเห็นมันตัวเล็กๆอย่างนี้ แต่สามารถกระโดดได้ไกลถึง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว เจ้าบุชเบบี้นั้นถือว่าเป็นสัตว์กลางคืน แต่ถ้าหากว่าบุชเบบี้ที่เรานำมาเลี้ยงนั้นเป็นลูกเพาะจากฟาร์ม ก็จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของผู้เลี้ยงได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามช่วงที่บุชเบบี้นั้นจะซนที่สุดก็คงเป็นช่วงกลางคืนอยู่ดีและสิ่งที่เจ้าบุชเบบี้ตัวน้อยทั้งหลายชอบมากๆเลยนั่นก็คือการเกาหรือว่าการแปรงขน ซึ่งในขณะที่แปรงขนก็จะมีกิริยาที่น่ารักมากๆเลยนั่นเอง ในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับผมก็จะเน้นการกระโดดเป็นหลัก ซึ่งจะบอกว่าถ้าหากว่าเราดูด้วยหางตาอาจจะคิดว่าเป็นจิงโจ้ตัวจิ๋วๆเลยก็ได้ และในส่วนเรื่องของการขยายพันธุ์นั้นเจ้าบุชเบบี้ในธรรมชาติจะอยู่กันเป็นครอบครัว โดยหนึ่งครอบครัวนั้นจะมีตัวผู้หนึ่งตัวและตัวเมีย สามถึงห้า ตัว และจะออกลูกปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งลูกที่ออกมาในแต่ละคอกนั้นก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว และด้วยเหตุนี้เองจึงไม่แนะนำให้เลี้ยงตัวผู้อยู่ด้วยกันนะครับผมเพราะจะมีการต่อสู้แย่งอาณาเขตกัน ในส่วนของเรื่องการขับถ่ายนั้น ลักษณะอย่างหนึ่งที่ผู้เลี้ยงทุกคนควรจะทราบก่อนจะเลี้ยงน้องบุชเบบี้นั่นก็คือบุชเบบี้นั้นมีนิสัยคือจะใช้ฉี่ในการล้างมือ นั่นก็เพื่อทำให้มือของเขาสามารถยึดจับได้ดีขึ้น ถ้าคุณไม่อยากให้น้องมือเปื้อนฉี่เยอะนะครับผมแนะนำว่าก่อนที่จะนำน้องมาเล่น ผู้เลี้ยงทุกคนสามารถที่จะกระตุ้นฉี่น้องให้ฉี่ออกมาเยอะๆก่อน เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยเรื่องฉี่เปอะมือได้แล้ว ในส่วนของอึนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเบบี้บูชจะอึเป็นก้อนเล็กๆแห้งๆ ลักษณะจะคล้ายๆกับอึจิ้งจก แต่ถ้าหากว่าเกิดอึเหลวขึ้นมา ขอแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ และในส่วนของอาหารนั้นก็จะเป็นผักหรือว่าผลไม้รสหวาน เช่นกล้วย มะม่วงสุก มะละกอ แอปเปิ้ล นอกจากนี้เรายังให้แมลงต่างๆได้ด้วยนั่นก็คือ หนอน จิ้งหรีด แมงสดิ้ง ไข่ แล้วก็นมแพะ รวมไปถึงอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับ และในส่วนอุปกรณ์การเลี้ยง สิ่งแรกที่คุณควรมีเลยนั่นก็คือกรงที่มีขนาดใหญ่ สาเหตุที่ต้องเอาขนาดใหญ่นั่นก็เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ให้น้องได้วิ่งและปีนป่าย นอกจากนี้ภายในกรงเองก็ควรจะต้องมีที่นอนนุ่มๆ รวมไปถึงขวดน้ำ ซึ่งขวดน้ำเองเราสามารถใช้ไซส์ใหญ่ได้ และถ้าหากว่าเป็นไปได้แนะนำว่าให้มีอุปกรณ์ของเล่นให้น้องได้ปีนป่ายได้จะน่ารักมากเลย และสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจรับน้องไปเลี้ยงนะครับ นั่นก็คือบุชเบบี้ยังไงก็คือสัตว์กลางคืน แน่นอนว่าในช่วงเวลากลางคืนนั้นจะมีพลังงานล้นเหลือมากๆ แน่นอนน้องจะว่องไวมากๆในช่วงเวลากลางคืน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เลี้ยงในพื้นที่เปิดแนะนำว่าต้องใส่สายจูงทุกครั้ง นั่นก็เพราะว่าเขาสามารถกระโดดได้ไกลมากนั่นเอง และที่สำคัญเลยคือบุชเบบี้นั้นเขาไม่ชอบอากาศที่เย็น และเขาชอบเอาฉี่ป้ายมือเป็นประจำ แถมเจ้าบุชเบบี้ยังถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความอินดี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะว่าถึงมันจะจำชื่อของเจ้าของได้ แต่ถ้าหากว่ามันนึกอยากจะแหย่เจ้าของเล่น เวลาเรียกต่อให้เรียกยังไงก็อาจจะทำเมินเอาดื้อๆได้เลยทีเดียว ในกรณีบางตัวถ้าหากว่าคุณเลี้ยงใกล้ชิดไม่มากพอ และมันไม่ได้ติดเจ้าของ ก็อาจจะถึงขั้นไม่ยอมให้จับตัวกันเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้วิธีเลี้ยงก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แนะนำว่าถ้าหากว่าคุณสนใจที่จะเลี้ยงบุชเบบี้นั้นควรจะศึกษาให้ดีก่อน แน่นอนว่านั่นก็เพื่อสุขภาพของเราและก็ของเจ้าบุชเบบี้ตัวน้อยของเรานั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือบุชเบบี้สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก เป็นยังไงบ้างครับกับ story ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกับเจ้าบุชเบบี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเลี้ยงน้องบุชเบบี้นั้น ควรจะต้องคิดและศึกษาอย่างถี่ถ้วนซะก่อน เพราะว่าน้องเขามีอายุยืนถึง ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว และแน่นอนว่าก่อนจากกันไปในวันนี้ ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ